วันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศมาชมเอื้องมัจฉาเหลืองใบบางพม่านะครับ ซึ่งเป็นเอื้องมัจฉาเหลืองที่มีแหล่งกำเนิดในป่าดิบแล้งทางพม่านะครับ ใบของเขาจะเป็นใบบางแบบนี้นะครับ ต้นของเขาไม่ใหญ่นะครับ แต่สามารถให้ดอกได้ช่อใหญ่และดอกใหญ่สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ดอกของเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมได้พาเขามาไว้ในสวนแคคตัสนะครับ เนื่องจากว่าในสวนกล้วยไม้นะครับ จะชอบมีแมลงตัวสีเหลืองนะครับ มากัดกินดอกไม้เวลามันบานนะครับ วันนี้ผมจึงแอบเอาเขามาแขวนไว้ในโรงเรือนแคคตัสนะครับ ซึ่งในโรงเรือนแคคตัสจะไม่ค่อยมีแมลงนะครับ แคคตัสผมก็บานอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้มีดอกแคคตัสรีบูเทียนะครับ บานอยู่หลายชนิดนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเอื้องมัจฉาเหลืองใบบางของเพื่อนบ้านนะครับ ทางฝั่งพม่านะครับ ให้ดอกได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับ แต่จะให้คราวละ 2-3 ช่อหรือ 1 ช่อแบบนี้นะครับ แต่จะให้ดอกเรื่อยๆนะครับ ช่อยาวนะครับ ลองหามาสะสมมาปลูกเลี้ยงกันดูนะครับ ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับสำหรับเอื้องมัจฉาเหลืองใบบางพม่าตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ